น้ำคีตาญชลี สุดฝังใจ 9 ปี บิลลี่หาย 27 ปี ชาวบางกลอยไม่ได้กลับบ้าน คนต้องคดีฆาตกรรมยังนั่งรับราชการ ในวาระครบรอบ 9 ปี นายพอละจี รักจงเจริญ หรือบิลลี่ นักปกป้องสิทธิมนุษยชน แกนนำกะเหรี่ยง บ้านโป่งลึกบางกลอย ใจแผ่นดินถูกบังคับให้สูญหายไปจากบริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2557 หลังเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิที่ดินทำกินของกลุ่มชาติพันธุ์ โดยในปี 2562 มีการพบหลักฐานชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ เหล็กเส้น และถังน้ำมัน 200 ลิตร ใกล้สะพานแขวน แลนด์มาร์คสำคัญของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ก่อน DSI สืบทราบว่าชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่อยู่ในถังเป็นของนายพอละจีหรือบิลลี่ ซึ่งการหายตัวไปของบิลลี่ก็มีความพัวพันกับกรณีที่เจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้าไปรื้อเผาทำลายบ้านเรือนและทรัพย์สินของชาวกะเหรี่ยงกว่า 20 ครอบครัว เมื่อปี 2554 ส่งผลให้กลุ่มชาติพันธุ์ถูกต้อนมาอยู่ที่หมู่บ้านบางกลอยล่าง จนไม่สามารถใช้ชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมได้ เช่นการหาอยู่หากินกับป่า การทำไร่หมุนเวียน รวมไปถึงการลงมาหางานทำในเมือง โดยตลอด 8 ปีที่ผ่านมา เครือข่ายต่างๆ ทั้งนักกิจกรรม นักกฎหมาย ต่างก็รณรงค์และจับตาคดีอย่างต่อเนื่อง 17 เมษายน ที่จังหวัดเพชรบุรี กลุ่มบางกลอยคืนถิ่น จัดกิจกรรม 9 ปีบิลลี่หาย พวกเรายังตามหา โดยนางสาวอัญชลี อิสมันยี หรือน้ำคีตาญชลี หนึ่งในผู้ร่วมต่อสู้เพื่อกลุ่มชาติพันธุ์ บรรเลงบทเพลงเพื่อมวลชนของจิ้นกัมมาชน พร้อมกล่าวว่า ครบ 9 ปีการสูญหายของบิลลี่ แต่เป็นปีที่ 27 ที่ชาวบางกลอยยังไม่ได้กลับบ้าน ก่อนที่บิลลี่จะหายไป ไม่เคยรู้จักหน้าตา ไม่เคยคุย ไม่เคยได้ยินเสียง แต่เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้น้ำได้ยินเสียงของบิลลี่จริงๆ เป็นไฟล์เสียงที่บิลลี่ร้องเพลงนี้ไว้ก่อนจะถูกอุ้มหายไป ถือเป็นอุดมการณ์และปณิธานของบิลลี่ ทิ้งไว้ให้กับพวกเราและพี่น้องบางกลอย เพลงที่เกิดขึ้นช่วงที่พี่น้องบางกลอยลุกขึ้นมาต่อสู้ แก้วใสวงสามัญชน เขียนขึ้นมาด้วยความรู้สึกของมือนอ หรือภรรยาของบิลลี่ นางสาวอัญชลีกล่าว ก่อนจะขับขานเพลงกลอยใจ นางสาวอัญชลีกล่าวอีกว่า คนที่ตอนนี้ถูกฟ้องคดีฆาตกรรม ยังทำงานในระบบราชการได้ ยิ่งสะท้อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเรา พี่น้องบางกลอย และความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับบิลลี่ ยังเป็นเรื่องของความยุติธรรมจริงๆ 9 ปีแล้วยังฝังใจ ต้องไปศาลบ่อย ต้องใช้ความเข้มแข็งอดทน ในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมากๆ ในขณะที่กลุ่มเคลื่อนไหวและนักกิจกรรมทางการเมือง ต่างก็โพสต์ภาพนายพอละจีหรือบิลลี่ เพื่อย้ำเตือนถึงกรณีดังกล่าว เช่น กลุ่มศิลปะปลดแอก โพสต์ภาพวาดกราฟิกใบหน้าบิลลี่ กลุ่มเรียกร้องให้หยุดการบังคับบุคคลสูญหาย ด้านมูลนิธิประสานวัฒนธรรมระบุว่า หลังจากบิลลี่หายไปเกือบ 9 ปี ปีที่ผ่านมาพนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรกับพวกรวม 4 คน ต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ศาลไต่สวนนัดแรกในวันที่ 24 เมษายน 2566 โดยมีมื้อนอ ภรรยาของบิลลี่ และมารดาของบิลลี่มาให้ปากคำในฐานะพยานโจทก์ มูลนิธิผสานวัฒนธรรม เครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ภาคีเซฟบางกลอย กลุ่มดินสอสี จึงร่วมกับเครือข่ายภาคประชาสังคม จัดงานเสวนาเส้นทางความหวัง ความยุติธรรม 9 ปี บิลลี่ พอละจี รักจงเจริญ ยังไม่ได้กลับบ้าน ในวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนี้ เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ภายในงานมีการจัดแสดงคอนเสิร์ต จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อเป็นการรำลึกถึงบิลลี่ และเส้นทางการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจากปู่คออี้บิลลี่ ถึงความหวังของคนบางกลอยที่จะได้กลับบ้านเกิด ใจแผ่นดิน เวลา 18 นาฬิกา ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 1 หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร หรือ BACC สำหรับชื่อคอนเสิร์ตมาจากส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงเพื่อมวลชนประพันธ์โดยจิ้น กัมมาชน ซึ่งเป็นเพลงที่บิลลี่ชอบร้องให้ลูกๆฟังขณะที่ยังมีชีวิต โดยศิลปินที่มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็มีหลากหลาย ในส่วนของดนตรีชาติพันธุ์ ชิสุวิชาญ แอนด์ เจนนี่ มาพร้อมกับวงดนตรีที่กำลังโด่งดังของชาวเชียงใหม่ และมีกิจกรรมการแสดงอีกมากมาย อีกช่วงหนึ่งของคอนเสิร์ตคือช่วงเวลาของครอบครัวดนตรีวงคีตาญชลี และโฮปแฟมิลี่ สองวงดนตรีที่ประกอบขึ้นจากสมาชิกในครอบครัวสร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคมโดยตลอด สำหรับการจัดงานดังกล่าวจะขอเป็นนกพิราบขาว รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบไปชาวบ้านบางกลอยที่ต้องการกลับบ้านเกิดใจแผ่นดิน และเรียกร้องวิถีชีวิตการทำไร่หมุนเวียนตามภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ปกาเกอะญอ สืบจากข่าวรายงาน